ชัยชัยเดชทนายความซึ่งเป็นพยานในคดีนายสมเกียรติศรีจันทร์ชายพิการที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตพร้อมนางทองคำศรีจันทร์มารดาผู้เสียชีวิตเข้าพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อขอให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับผู้ก่อเหตุนะครับ นายอนันต์ชัยระบุว่าแม่ของนายสมเกียรติขอเข้าแจ้งความเพิ่มเติมในคดีฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนซึ่งตัวเองเตรียมพยานหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดมาประกอบการแจ้งความโดยภาพสำคัญก็คือมีผู้ก่อเหตุบางคนโทรศัพท์ไปเรียกกลุ่มเพื่อนให้มาที่จุดเกิดเหตุด้วย
เนี่ยครับข้อหาไต่ตองไว้ก่อนก็คือว่าผู้ต้องหาอีกสองคนครับ โทรศัพท์ ดูกล้องที่สองครับ เนี่ยครับ ที่วงกลมเนี่ยผู้ต้องหากำลังโทรศัพท์เรียกพวกมา เนี่ยครับคือการไต่ตองไว้ก่อน
พร้อมกันนี้ยังขอให้ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับวัยรุ่นหญิงนะครับซึ่งเป็นแฟนของหนึ่งในผู้ต้องหาเนื่องจากพบพฤติกรรมมีการติดตามครอบครัวผู้เสียชีวิตไปที่โรงพยาบาลและพูดจาลักษณะข่มขู่และเยาะเย้ย ซึ่งก่อนหน้านี้วัยรุ่นหญิงคนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ซึ่งมีการนำตัวฝากขังต่อศาลไปแล้วเมื่อวานนี้ ส่วนวัยรุ่นหญิงอีกคนหนึ่งที่ตำรวจระบุว่ายังไม่พบความผิดในคดีนี้ ทางนายอนันต์ชัยนำหลักฐานจากภาพวงจรปิดมามอบให้กับตำรวจเพิ่มเติมนะครับเพื่อยืนยันว่าวัยรุ่นหญิงอีกคนหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้ติดตามหลังเกิดเหตุการณ์จากที่มีการให้การไว้คราวแรก ด้านนายเมทัศน์ผลประเสริฐหลานชายของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าตอนนี้จะยังไม่เผาศพนายสมเกียรตินะครับจนกว่าจะคลี่คลายคดีได้ครับ